ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นช่วงสงกรานต์เนาะก็คือตามสัญญานะคะ ที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปลงนะคะ อาทิตย์นี้คืออาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ พอดีว่าน้องเนี่ยมันเล่นน้ำค่ะ เล่นข้างนอกก็ไม่ว่านะ อันนี้ไปเล่นในห้องน้ำเลย คือแบบมันคลองน้ำอ่ะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะคะ เด็กแบบมันชอบเล่นน้ำนะคะ โอ้โห เสียงดังมากเลย ก็ โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปเยี่ยมแฟนนิดนึงนะคะ พอดีว่า <laughs> ไม่ได้แบบ เห็นหน้านานแล้ว ว่าแต่แฟนเราอยู่ไหนเนี่ย คืออยากบอกว่าช่วงเนี้ยคือแบบแฟนเราเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนชุดเปลี่ยนนู่นนี่นั่นให้เราอะคือแบบหล่อมากมีเสน่ห์ค่ะ คือแบบสาวๆมาจีบเยอะเลย คือแบบเขาคงไม่รู้นะว่าเราเป็นคนเล่นอะคืออันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าฉันน่ะสร้างไว้เพื่อที่จะได้มาแต่งงานกับฉันค่ะ ไม่ได้ว่ามาแบบเป็นแฟนกับคนอื่นนะ คือเดี๋ยวขอเล่าแบบเม้าท์มอยหอยสังนิดนึงนะคะ เพราะว่า มีคนค่ะ มีคนมาถามนะคะว่า ทักซ่าโสดหรออะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า โสดหรองั้นเดี๋ยวกูจีบนะ ไอ้น้องเนี่ยมันจะร้องทำไมเนี่ย ประมาณนี้ใช่ปะทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า โอ้ย คือแล้วแต่นะ ถ้าเกิดแฟนเราตบเนี่ยเราตบไม่แสอะไรประมาณเนี้ยก็ พูดไปทีเนี้ยเขาก็ได้บอกว่าไม่เป็น <laughs> อันเนี้ยเราก็สงสารนะคะ คือแบบแต่ว่าทำไงได้อะ เดี๋ยว ไม่ใช่นะ เดี๋ยวหาแฟนเราก่อน เดี๋ยวหาก่อนนะ ไม่เห็นอ่ะ โอเค เดี๋ยวหาแป๊บนึง โอเคค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ก็นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นแต่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวให้ มาตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย โอเค อ่ะ นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เป็นไงคะ หล่อไหมคะ หล่อมาก คือ เดี๋ยว คือแบบ ซื้อกีตาร์นะคะ ซื้อโทรศัพท์นะคะ ซื้อไมโครโฟนนะคะ หูฟัง แว่นตา รองเท้าชุดอะไรเนี่ย แล้วก็แถมยังอุตส่าห์ซื้อบ้านให้นะคะ เนี่ยลงทุนขนาดไหน เดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวจะแบบเปลี่ยนทรงผมให้ใหม่นะ เนาะ โอเค อุ๊ย น่ารักมากค่ะ น่ารักจริงๆเลยอะโอเคเดี๋ยวเราจะ เราก็มีเงินอยู่นะคะ ประมาณหมื่นกว่าๆนะ เกือบจะ20,000นะ อาบน้ำเหรอจ๊ะ อุ้ย <laughs> เมื่อกี้เห็นโป๊ด้วย แน่แน่แน่มายืนดูเราอาบน้ำเลยอะ <laughs> โอเค แบบ ไม่ไหวแล้วนะคะ คือไอ้น้องเนี่ยมันร้องเสียงดังมากค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย